อีกทางหนึ่งเงินก็เยอะ อีกทางหนึ่งก็คิดถึงบ้านเกิด แฟนก็อยากจะกลับเหมือนกัน กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13 ET Football Variety ช่องที่จะนำเกร็ดสาระเกี่ยวกับวงการฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคริสเตียน โรนัลโดกันนะครับ โดยมีใจความต่อไปนี้ว่า เผย โรนัลโดอาจจะได้ร่วมงานกับอดีตเพื่อนร่วมทีมแมนยูที่อัลนาเซอร์ในซัมเมอร์นี้ ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 สื่อดังของสเปนได้รายงานว่าอัลนาเซอร์ทีมดังในลีกซาอุต้นสังกัดของคริสเตียโน โรนัลโดที่เรารู้จักกันดีนะครับ ที่เขาเคยเล่นในแมนยู ยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกส ได้สนใจคว้าตัวอเล็ก เตลเลส แบ็กซ้ายทีมชาติบราซิล หรืออดีตเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้เราก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ รอดูกันนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวต่อไปว่าดังนี้คริสเตียโน โรนัลโดต้องการย้ายออกจากอัลนาเซอร์ทีมลีกดังในซาอุอ้าวยังไงเนี่ย หลังจากอยู่ไม่กี่เดือน เพราะว่ามีสโมสรในยุโรปยื่นข้อเสนอพิเศษให้เพื่อนก็จะมาหรือเปล่าแต่ตัวเขาเองก็จะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โดยมีข่าวดังนี้นะครับ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 Daily Mail สื่อดังในประเทศอังกฤษ ได้รายงานว่าคริสเตียโน โรนัลโด ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกส ต้องการย้ายออกจากอัลนาเซอร์ที่เป็นทีมดังในลีกซาอุนะครับ อดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายมาอยู่กับอัลนาเซอร์ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยสัญญา 2 ปีครึ่ง และก็ได้รับค่าจ้างที่สูงที่สุดในโลกเลยนะครับ ถึงปีละ 200 ล้านยูโร หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 7,400 ล้านบาท โอ้โห ปีละนะครับ ไม่น้อย อย่างไรก็ตาม เรอัลมาดริด ทีมดังในลีกลาลีกาสเปน อดีตต้นสังกัดเก่า ได้เสนองาน ทูตประจำสโมสรให้กับ เจ้าตัวนะครับ ตามรายงานของ เอลนาซีองนา ถ้าออกเสียงผิดพลาดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งเป็นสื่อของประเทศสเปน นอกจากนั้น จอร์จีนา แฟนสาวของโรนัลโด ก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตที่กรุงมาดริดอีกด้วย ก็คือนั่นแหละครับ เจ้าตัวก็อยากจะกลับด้วยแหละ อาจจะคิดถึงบ้าน แฟนก็อยากกลับ แต่เพื่อนก็จะมา เอ๊ะ ยังไงก็รอติดตามกันต่อไป สำหรับคริสเตียโน โรนัลโด ถือเป็นตำนานของเรอัลมาดริด ที่สามารถทำประตูไปได้ทั้งหมด 451 ประตู จากการลงเล่น 483 นัดนะ คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ 4 สมัย แชมป์สโมสรโลก 3 สมัย ลาลิก้า 2 สมัย และในรายการอื่นๆอีก 3 สมัยนะครับ ก็เรียกได้ว่า ก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าเจ้าตัวจะตัดสินใจยังไง อีกทางหนึ่งเงินก็เยอะ อีกทางหนึ่งก็คิดถึงบ้านเกิด แฟนก็อยากจะกลับเหมือนกัน แต่เพื่อนก็จะมา เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ว่าเจ้าตัวนั้นจะว่ายังไง แต่ส่วนตัวแล้วผมว่า เขาอาจมีโอกาสที่จะกลับไป ในประเทศของเขาสูงนะ ผมว่า เพราะด้วยแบบเขาอาจจะแบบประสบความสำเร็จ จากอาชีพสูงสุดของเขาแล้วอ่ะ ต้องยอมรับนะว่าเขาแบบโด่งดังมาก เก่งมากด้วย เขาอาจจะพอใจ อาจจะอยากกลับไปอยู่ ที่เมืองบ้านเกิดของเขา แต่ส่วนจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องแบบขอติดตามรับชมข่าวสารกันต่อไป ส่วนวันนี้นะครับ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ จะได้มีข่าวสาระนิดๆหน่อยๆเก็บความรู้ หรือที่น่าสนใจมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันอีก สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ